โอเคครับผมและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง xFakeKungGT นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่มกล่องยากูซ่านะฮะ โอเค เราจะทำการซื้อกันอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดเลยนะฮะ โอเค เราจะรีบหน่อยนะฮะ โอเค เอื้อไม่ได้ โอเค โอเค เรามาซื้อกันต่อ โอเค เราจะทำการซื้ออย่างรวดเร็วนะฮะ โอ้ย ไม่พอ เอามาแปดกล่องพอ ปึ๊บ ซื้อ โอเคนะฮะ เราเปิดเลย ปึ๊บ หนึ่งกล่องแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้ย กางเกงมาหน่อย กางเกง กางเกง อุ้ย เกิน ไม่มาเลยว่ะทุกคน โอ้ย ไม่มา มาหน่อย มาหน่อย ปึ๊บ อือหือ เกลือ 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 โอเค โอเค เราจะทำการซื้อต่อเลยนะฮะ โอเค สี่กล่องไป โอเค เราจะทำการเปิดอย่างรวดเร็ว นี่ เปิด เอื้อ เอื้อ เกลือ โอเค เราจะทำการซื้ออย่างรวดเร็วนะฮะ เอื้อ แปดกล่อง เอื้อ โอ้ย ได้เสื้อ เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ แต่ก็อยากได้กางเกงอ่ะทุกคน ได้เสื้อ โอ้ โอ้ย โทเค็นมาเยอะมาก โทเค็นมาเยอะมาก โอเคครับ เราจะทำการซื้ออย่างรวดเร็วนะ โอเค ซื้อสิบกล่อง เอื้อ กางเกงไม่ออกผมไม่เลือกอะบอกเลย ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้ ไม่ได้กางเกงที่ผมต้องการอะทุกคน โอเค เอื้อ โทเค็น เฮ้ย เอ้ย กางเกงนี้ได้อยู่ได้อยู่ แต่เราต้องการกางเกงที่มันมีหน้ากากนะทุกคน โอ้ย เกลือ โอเค โอเค เราจะทำการซื้ออย่างรวดเร็วอีกรอบนะฮะ โอเค สิบกล่องไป โอเค เราจะทำการเปิด เปิดอย่างรวดเร็ว เอื้อ ได้รองเท้า เกลือ เอื้อ เอื้อ โอ้ย ได้หมวก โอ้ย เฮ้ย เอ้ย ได้แล้ว เอ้ย ได้แล้วทุกคนเอ้ย เอ้ย ได้แว่นตาด้วย ถาวรหมดเลย โอเค ได้กางเกงมาแล้วนะทุกคน โอ้ ได้ของมาเยอะมาก ใส่ให้หมดเลย นี่ ใส่ให้หมดเลยนะ โอเค หมดไปก็เกือบพันกว่าเพชรนะทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.